ปีกหงส์ ตอนที่ เก้า ทินภัทรเดินถือแก้วไวน์กลับมาที่ห้องพัก เปิดประตูแต่ยังไม่ทันเข้าห้อง แม็กย่องมาด้านหลังเอาขวดไวน์ตีหัวเลือดอาบ ถีบซ้ำจนหน้าทิ่มลงไปกองกับพื้น แล้วปิดประตูไว้อย่างเดิม จากนั้นแม็กกลับไปที่ห้องพักตนเองในสภาพมือขวาได้รับบาดเจ็บจากขวดไวน์บาด สั่งให้ปรางทิพย์ไปหาสำลีมาเช็ดเลือด แต่ห้ามขอจากประชาสัมพันธ์ เธอก็เลยจะออกไปซื้อยากับอุปกรณ์ทำแผลที่ร้านขายยาแถวนี้ให้ เขาไล่ให้เธอรีบไปเนื่องจากยังคาใจเรื่องชายสวมหมวกใส่แมสไม่หาย ลินินออกจากห้องจะไปหาเขาเจอปรางทิพย์เดินหน้าจอยผ่านไปที่ลิฟต์ร้องถามว่าจะไปไหน เธอจะไปซื้อยากับอุปกรณ์ทำแผลให้แม็กที่มือเจ็บ ไม่รู้ไปโดนอะไรบาดมา ลินินแปลกใจทำไมไม่ไปเอาของพวกนี้จากโรงแรม ทำไมต้องออกไปซื้อข้างนอก เออ เขาไม่ให้ใช้ของที่นี่ค่ะ เขามันบ้า เข้ามานั่งรอในห้อง เดี๋ยวฉันจะโทรไปให้พนักงานเอาขึ้นมาให้ ลินินเห็นปรางทิพย์ไม่ขยับก็เลยดึงแขนให้เข้ามา ยิ่งได้เห็นเธอใกล้ๆ ลินินยิ่งสงสารจับใจ เป็นคู่หมั้นธินภัทรแท้ๆ แต่ถูกแม็กแย่งไป โดยไม่ได้รักเธอแม้แต่น้อย แถมยังข่มขู่อยู่ตลอดเวลา จึงเสี้ยมให้เธอสู้เขาบ้าง อย่าให้เขาทำร้ายข้างเดียว ปรางไม่สู้ใครหรอกค่ะ ก็เลยมีแต่ต้องโดนรังแก แม็กเขาเกเร ยิ่งยอมยิ่งโดนคุกคามจังหวะนั้นพนักงานเอายามาให้ ปรางทิพย์ขอบคุณลินินกับพนักงานแล้วขอตัวกลับก่อน ลินินชวนเธอมาคุยกันอีก หากวันไหนตนไม่มีใครคุยด้วย ปรางทิพย์อึกอักไม่รู้ว่าแม็กจะอนุญาตหรือเปล่า เขาไม่กล้าว่าเธอแน่ ถ้าฉันต้องการคุยกับเธอ ไปเถอะ ไปทำแผลให้เขา แม็กเห็นปรางทิพย์กลับมาจากซื้ออุปกรณ์ทำแผลเร็วเกิน ถามทำไมไปเร็วมาเร็วนัก เธอไม่ได้ออกไปซื้อของข้างนอก ได้จากในโรงแรมนี่เอง เขาโมโหมากที่เธอพูดไม่รู้เรื่อง สั่งแล้วไม่ใช่เหรอว่าไม่ให้เอาของที่นี่ เธอเจอคุณลินินพอดี ถามว่าจะไปไหน พอรู้ว่าเธอจะไปซื้อยากับอุปกรณ์ทำแผล คุณลินินก็เลยให้พนักงานเอามาให้ แม็กเล่นงานปรางทิพย์ฐานหาเรื่องเดือดร้อนมาให้ เธองงไม่เข้าใจว่าตนเองทำอะไรผิด ไม่ได้ผิด แต่โง่ ลินินฉลาดเป็นกรด ฉันไม่ต้องการให้เธอรู้ว่าฉันโดนอะไรบาด แบบนี้ลินินต้องสงสัยแน่ ด่าเสร็จเอานิ้วดีดหน้าผากปรางทิพย์อย่างแรง เธอถึงกับน้ำตาซึม รีบมาทำแผลสิ เจ็บจะตายอยู่แล้ว จำไว้ พยายามหลีกให้ห่างลินิน อย่าไปตอแยเธอลินินกำลังหลับสบายตอนที่พนักงานโทรมาที่เบอร์ภายในห้อง แจ้งว่าห้องพักที่เธอให้เอาอาหารเช้าไปส่งไม่มีคนเปิดประตูรับ เขาเรียกขานอยู่เกือบห้านาทีทุกอย่างเงียบกริบ ไปเอากุญแจสำรองและอาหารมาที่ห้องฉัน ลินินสั่งเสร็จรีบลุกขึ้นอาบน้ำแต่งตัว ครู่ต่อมาลินินกับพนักงานมาถึงหน้าห้องธินภัทร เธอสั่งให้เขาส่งคีย์การ์ดสำรองมา วางอาหารไว้แล้วกลับไปได้ไม่ต้องบอกใคร ครับผม พนักงานรับคำเสร็จจากไปลินินเอาคีย์การ์ดแตะแล้วผลักประตูเข้าไปต้องตกใจเมื่อเห็นธินภัทรนอนคว่ำหน้ามีเลือดเปรอะท้ายทอยเศษแก้วกระจายเกลื่อนเข้าไปดูอาการเห็นหน้าซีดจากเสียเลือดมากรีบโทรตามหมอแล้วลากเขาที่ยังไม่ได้สติมาที่เตียงตัดสินใจถอดแมสของเขาออกถึงกับตะลึง คุณธินภัทรเทวีจับได้ว่าศิโรจน์แอบโทรหารินินแต่ไม่มีใครรับสายก็ต่อว่าไม่มีความอดทนโทรหาเธอโดยพลการไม่ผ่านตนก่อนเขาทนคิดถึงเธอไม่ไหวอกจะแตกตายเพราะความรักที่มีต่อเธอหรือที่เธอไม่รับสายเพราะเขาไร้ค่าสำหรับเธอไปแล้วเทวีว่าเขาไร้ค่าตั้งแต่เขาวางยาปล้ำลินินแต่โดนจับได้เสียก่อนเขายังแค้นไม่หายถ้านางแม้นไม่สะเอะมาช่วยเธอคงเสร็จเขาไปแล้ว และเพราะแกดันไปเพิ่มแผนจากที่แม่วางไว้ไปเรียกอรนุชมาเห็นภาพแกกับลินินก็แค่อยากให้เห็นและจะได้เลิกกับผมใครจะไปคิดว่านุชจะโง่บ้าฆ่าตัวตายเพราะอรนุชท้องจริงๆน่าสงสารชีวิตในท้องนั่นมันเลือดเนื้อของแกและฉัน ศิโรจน์ขอร้องแม่ให้หยุดตอกย้ำเขาสักทีเมื่อวานเขาส่งดอกไม้ไปให้ลินินอยากรู้ว่าเธอได้รับไหมเทวีแนะให้เขาโทรถามร้านดอกไม้ดูว่าส่งไปหรือยังส่วนลินินวันนี้ตนจะโทรหาเธอเอง การโทรไปถามร้านดอกไม้ครั้งนี้ทำให้ศิโรจน์รู้ว่ามีใครบางคนโทรมาถามว่าดอกไม้ช่อนี้ใครเป็นคนส่งไปให้ลินินเขาตกใจมากถามว่าใครเจ้าของร้านดอกไม้เองก็ไม่รู้เหมือนกันเขาคงต้องสอบถามเอาเองทางร้านรับผิดชอบส่งให้เท่านั้นแล้ววางสายศิโรจน์หันไปบ่นกับแม่ไม่รู้ใครดันทะลึ่งโทรไปถามว่าใครส่งดอกไม้นี้เทวีหน้าถอดสีหรือว่าธินภัทรโทรไปแล้วทุบตีลูกอุตลุดแกกำลังโง่ถึงที่สุดแกรู้ไหมว่าหลักฐานแค่นี้คนฉลาดอย่างเขาที่กำลังแค้นเราสุดๆเขาตามหาเราเจอแน่แม่อย่าขู่ผมกลัวจริงๆนะเราจะทำอย่างไรกันหาที่ซ่อนตัวใหม่ ธินภัทรยังคงไม่ได้สติหมอทำแผลให้เรียบร้อยและช่วยกันกับรินินพยุงเขานอนบนเตียงแม้เขาจะปลอดภัยแต่หมอยังไม่วางใจแนะให้เธอพาไปส่งโรงพยาบาลเนื่องจากสมองอาจกระทบกระเทือน คือโรงแรมไม่อยากให้อื้อฉาวแขกที่มาพักจะตกใจว่าที่นี่มีคนร้ายแฝงตัวอยู่หมอแวะมาดูแลเขาทุกวันทำแผลให้อยู่แล้วนี่คะ ครับแต่ถ้าอาการเขาดูไม่ค่อยดีรีบส่งโรงพยาบาลนะครับค่ะกรุณาอย่าบอกใครเรื่องนี้นะคะหมอหมอรับคำก่อนกำชับเธอให้ทำความสะอาดเช็ดตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าให้คนเจ็บด้วยแล้วเดินออกจากห้องลินินมองธินภัทรลูบไล้ใบหน้าเขาอย่างหลงรักมากมายมีความสุขสุดๆที่ได้อยู่ใกล้ชิดเขา เสียงหมอบอกให้เธอทำความสะอาดเช็ดตัวเขาด้วยก็มองลังเลก่อนค่อยๆแกะกระดุมเสื้อเขาออก เพิ่งถอดเสื้อเสร็จตอนได้ยินเสียงเรียกดังมาจากหน้าห้องลินินวางมือจากสิ่งที่ทำเดินไปดู ตรงช่องตาแมวเห็นพนักงานของโรงแรมยืนอยู่แต่ไม่เห็นแม็กที่ยืนห่างออกมาเธอรีบล็อกกลอนเพื่อไม่ให้ใครใช้คีย์การ์ดสำรองเปิดเข้ามาได้รอจนเสียงเรียกเงียบรีบโทรสั่งเลขาว่าวันนี้เธอไม่ลงไปดูงานและห้ามใครติดต่อหาเธอไม่มีข้อยกเว้นจากนั้นเธอหยิบโทรศัพท์ภายในโทรไปที่ประชาสัมพันธ์ดัดเสียงไม่ให้ใครจำได้ บอกแผนกบริการว่าห้องนี้ห้ามรบกวนต้องการพักผ่อน แม็กเริ่มผวาที่ชายสวมแมสเงียบไปสั่งให้พนักงานไปเอาคีย์การ์ดสำรองมาเปิดห้องพนักงานพยายามทักท้วงว่าแขกอยู่ในห้องอาจไม่เหมาะสมแต่เขาไม่ฟังยืนกรานให้ไปเอาคีย์การ์ดสำรองมาพนักงานเดินหายไปสักพักกลับมารายงานว่าแขกห้องนี้โทรแจ้งว่าห้ามรบกวนต้องการพักผ่อนแม็กแปลกใจมากหากสั่งได้ขนาดนี้ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรทั้งที่โดนเขาฟาดหัวหนักขนาดนั้นเมื่อถึงเวลาทำงานแม็กกับผู้จัดการโรงแรมไปหารินินที่ห้องทำงานเหมือนเช่นทุกวันแต่วันนี้เลขาของเธอกลับแจ้งว่าเธอห้ามรบกวนห้ามติดต่อใดๆทั้งสิ้นผู้จัดการกลับไปแต่แม็กไม่ยอมขยับจะขอพบรินินให้ได้อ้างตนเองเป็นเพื่อนไม่ใช่แค่พนักงานทั่วไปเลขายืนการว่าคุณรินินสั่งไว้ว่าไม่มีข้อยกเว้นให้ใครทั้งสิ้น บอสอาจโดนจับตัวไปแล้วถูกข่มขู่ให้โทรมาบอกอย่างนี้ก็ได้แม็กยังไม่ยอมลามือเสียงที่พูดดูปกติแถมมีเสียงหัวเราะผสมเข้าใจว่าคงไม่มีใครจับตัวอยู่นะคะถ้าบอสของผมเป็นอะไรไปคุณต้องรับผิดชอบขู่จบแม็กเดินหัวเสียออกไปเลขายักไหล่ไม่สนใจ เช็ดตัวท่อนบนให้ธินภัทรเสร็จลินินมองท่อนล่างของเขาอย่างลังเลจะทำยังไงดีสุดท้ายตัดสินใจถอดเข็มขัดยังถอดไม่ทันเสร็จเขารู้สึกตัวเสียก่อน เห็นเธอก้มๆเงยๆที่กางเกงก็ร้องเอะอะนั่นคุณจะแก้ผ้าผมเหรอโอ๊ยเจ็บอย่านะธินภัทรบ่นพลางเอามือกุมหัวตนเองลินินปฏิเสธว่าไม่ได้จะทำอะไรทั้งนั้นแค่ทำตามหมอสั่งให้เช็ดตัวให้เขาและที่ปลดเข็มขัดก็แค่จะคลายอะไรที่มันรัดออกให้โล่งอกนึกว่าจะโดนผู้หญิงข่มขืนซะแล้วผมคงต้องอายเขาไปทั่วลินินชักฉุนที่เขาปากเสียไม่เลิกทั้งที่เจ็บจะแย่ขู่ถ้ายังไม่เลิกกวนประสาทเธอจะเอาขวดเบียร์ในตู้เย็นมาฟาดหัวเขาซ้ำให้สมองกลับด้านไปเลยธินภัทรอยากรู้ว่าเธอรู้ได้อย่างไรว่าเขาถูกทำร้ายอยู่ในห้องแถมมาถอดโน่นถอดนี่ให้ เธอไม่ได้แค่ถอดโน่นถอดนี่แต่ยังถอดแมสออกให้ด้วยแล้วชูหน้ากากเปื้อนเลือดให้ดูเขาตกใจจับใบหน้าตนเองถึงได้รู้ว่าไม่มีหน้ากากแล้ว คุณธินภัทรคือไอ้บ้าหน้ากากกวนประสาทอย่าคิดว่าฉันปัญญาอ่อนแล้วมาตบตาเล่นหน่อยเลย เขาหาว่าเธอเฉยไฉนอกเรื่องทั้งที่หลักฐานคาตาว่าเธอถอดเสื้อผ้าเขาแอบจับอะไรบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้เธอเงื้อมือจะตบคนปากเสียเขาเบี่ยงตัวหลบดึงเธอมาทับบนอกตัวเองเธอย้ำว่าคนอย่างเธอไม่สนใจเกย์อย่างเขาแล้วดันตัวจะลุกขึ้น เขาไม่ให้ไปกอดไว้แน่นหัวเราะชอบใจที่เธอเห็นเขาเป็นเกย์อย่างนั้นเหรอ ทำบุญกับเกย์อย่างคุณมันได้กรรมมาแทนจริงๆลินินว่าแล้วดันตัวออกห่างโรงแรมของคุณมีคนร้ายแฝงตัวเข้ามาทำร้ายแขกที่มาพัก เรื่องนั้นฉันต้องขอโทษมากๆแต่ยังมีเรื่องที่ฉันไม่ยกโทษและโกรธมากๆคือคุณเล่นบ้าๆตบตาฉันเดี๋ยวใส่แว่นเดี๋ยวใส่หน้ากากใส่หมวกหลอกด่าฉันดูถูกฉันถ้าไม่ใช่เพราะคุณหัวแตกฉันจะตบหน้าคุณสักสิบทีคำพูดและท่าทางของลินินทำให้ธินภัทรรู้ว่าเธอชอบเขาวางแผนแก้แค้นขั้นต่อไปทันที เธอเห็นว่าคุยแต่เรื่องไม่เป็นเรื่องชวนเขาคุยเรื่องที่เกิดขึ้นกับเขาดีกว่าเขาเห็นด้วย ถามเธอว่าทำไมมาอยู่ในห้องของเขาได้ ฉันเจอคุณก็เพราะอาหารที่ส่งมาให้นี่แหละพนักงานบอกว่าไม่มีคนเปิดรับฉันก็เลยมาดูขอบคุณมากขอบคุณจริงๆและผมควรจะทำอย่างไรต่อไปและคุณจะทำอย่างไรต่อไปลินินยกถาดอาหารมาวางตรงหน้าเขาแทนคำตอบธินภัทรยิ้มโปรยเสน่ห์ให้เธอก่อนลงมือกิน แม็กยังไม่ละความพยายามตามมาสอบถามแผนกต้อนรับถึงชายที่ตนเองลอบทำร้ายว่าชื่ออะไรจะเช็คเอาท์วันไหนแม็กไม่ได้อะไรคืบหน้าเพราะลินินโทรมาดักไว้ทุกทางแล้วไม่ได้บอกชื่อไม่ได้บอกวันเช็คเอาท์และห้ามใครมายุ่งวุ่นวายที่ห้องพักเขาจึงรู้แค่ว่าคนที่โทรมาบอกไม่ให้ไปรบกวนเป็นผู้หญิงธินภัทรกับรินินตกลงจะร่วมมือกันหาตัวคนที่ทำร้ายเขาโดยจะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพื่อให้คนร้ายประสาทเสียเขาขอบคุณเธอที่จะช่วยเหลือไม่ปล่อยให้เขาตายเธอจะทิ้งเขาได้อย่างไรเมื่อเขาเคยช่วยชีวิตเธอไว้ถึงสองครั้งแต่เธอช่วยเขาแค่ครั้งเดียวยังเหลือต้องชดเชยให้เขาอีกหนึ่งครั้งเขาขอแค่ให้เธอพาเขาไปเที่ยวที่ไหนสักแห่งก็ถือว่าหายกันแล้วเธอรับข้อเสนอแต่รอให้เขาหายก่อนผมดีใจที่คุณตกลงคุณยังโกรธผมอยู่ไหมที่ตบตาคุณเรื่องใส่หน้ากาก เธอไม่ถือโทษโกรธอะไรเขาแค่สงสัยทำไมเขาต้องทำแบบนั้นหรือว่าเขาชอบเธอธินภัทรร้อง ธินภัทรขอร้องเธออย่าหลงตนเองเขาแค่อยากแกล้งเธอเพราะเธอน่าแกล้งแล้วยิ้มกรุ้มกริ่มทำเอาลินินเขินเขาขอบคุณเธออีกครั้งที่ดูแลเขาอย่างดีตอนนี้เธอควรจะกลับห้องได้แล้วแต่เขาขอไม่ไปส่ง นี่คุณช่างกล้าไล่เจ้าของโรงแรมออกจากห้องนะ เพราะผมไม่ไว้ใจตนเองธินภัทรยิ้มตาเป็นประกายวิบวับทำเหมือนมีใจให้เธอโพล่งขึ้นทันทีนี่เขาคงโดนตีหัวสมองเลยกลับไปอีกด้าน เขาเคยเกลียดเธอมากไม่ใช่เหรอเขาพูดเป็นนัยว่าตนเองทำตรงข้ามกับความรู้สึกที่แท้จริงลินินอดหวั่นไหวไม่ได้พยายามไม่แสดงอาการให้เห็นบอกให้เขาพักผ่อนมากๆหมอจะมาทำแผลให้เขาทุกวันและคงจะโทรบอก และจะโทรมาบอกล่วงหน้า ผมจะไปหาหมอเองผมจะออกไปทำตัวปกติผมกำลังคิดว่าจะทำให้ทุกคนเห็นหน้าผมชัดๆว่าผมคือธินภัทรเพราะคุณจับได้แล้วว่าผมคือใคร ตามสบายและพบกันดูแลตัวเองดีๆนะขอบคุณอ๋อเข้าใจไว้ด้วยผมไม่ใช่เกย์มั่นใจได้ ลินินแอบยิ้มพอใจเดินออกจากห้อง ธินภัทรเองก็พอใจเช่นกันที่เธอตกหลุมพรางที่ตนเองขุดล่อไว้ ไม้สาวสองพันล้านเดินเข้าห้องพักตนเองสีหน้ายิ้มแย้มหยิบมือถือรับส่งไลน์ไปหาทีเป็นรูปดอกไม้พร้อมกับคำอวยพรในวันนี้เป็นวันดีๆเป็นภาษาอังกฤษแล้วรอดูว่าเขาอ่านไหมเขาอ่านแต่ไม่ตอบไม่ตอบแต่ก็ยังดีที่อ่านลินินยิ้มย่องอารมณ์ดีมีเสียงเคาะประตูห้องดังขึ้นสุขเพลินไปหน่อยเผลอเปิดประตูรับเจอแม็กยืนอยู่เขาดีใจมากที่เห็นเธอปลอดภัยกลัวมีใครมาจับตัวไปเธอรำคาญถามว่ามาทำไมเขาเป็นห่วงเห็นเธอหายไปและกลัวเธอไม่มีใครกินข้าวด้วยลินินนัดเสี่ยบรรทูลไว้จะออกไปกินข้าวด้วยกัน ไหนๆผมก็มาถึงหน้าห้องแล้วขอผมเข้าไปดื่มไวน์สักแก้วงานยังไม่เลิกและฉันก็กำลังจะไปหาคุณบรรทูลลินินดันตัวแม็กออกจากห้องแต่เขาจับมือเธอไว้อีกมุมหนึ่งหน้าห้องพักของแม็กปรางทิพย์ออกจากห้องเจอธินภัทรในคราบชายสวมหมวกใส่แมสยืนเหมือนหาอะไรอยู่พอเห็นเธอเขาก็ชะงักเล็กน้อยเธอคุ้นกับสายตาของเขามากพยายามนึกว่าเคยเจอที่ไหนเขามองเธอด้วยสายตาห่วงใยก่อนค่อมศีรษะให้แล้วเดินจากไป ด้านแม็กยังคงตื้อจะเข้าห้องลินินให้ได้ระหว่างนั้นธินภัทรสวมหมวกใส่แมสเดินผ่านด้านหลังแม็กเห็นทั้งคู่กำลังจับมือกันอยู่ค่อมศีรษะและยกนิ้วให้เธอเป็นทำนองว่าแน่มากจากนั้นเดินหนีไปอย่างรวดเร็วแม็กเห็นสายตาของเธอก็เหลียวมองตามเห็นแค่ด้านหลังของธินภัทรจำได้ว่าตนเองตีหัวเขาไปเมื่อวานอดแปลกใจไม่ได้ทำไมวันนี้กลับมาเดินปลอ ลินินเพิ่งสังเกตเห็นมือแม็กพันผ้าพันแผลไว้ถามว่าไปโดนอะไรมาผมโมโหปรางเลยเอาขวดเบียร์ฟาดโต๊ะมันเลยแตกบาดมือแม็กทำร้ายจิตใจปรางมากไปไหม เป็นฉันจะไม่ทนยังไงนางก็ต้องทนเพราะนางต้องชดใช้หนี้ให้ผมตามสัญญาหลายปีหญิงสาวเสนอเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยเพื่อไถ่ตัวปรางทิพย์แม็กปฏิเสธเพราะต้องการแก้แค้นธินภัทรให้สาสมกับที่ตอนเด็กๆมันทำให้เขาเจ็บปวดเธอพยายามกล่อมให้เขาล้มเลิกความคิดที่จะแก้แค้นแต่ไม่เป็นผลแถมเขายังเสนอตัวจะให้ความสุขกับเธอเพราะรู้ว่าเธอหาความสุขในชีวิตไม่ได้ลินินไม่พอใจตบหน้าเขาหัน ไปให้พ้นจากประตูห้องฉันเดี๋ยวนี้ถ้าไม่อยากให้ฉัน unfriend forever ลินินผลักสุดแรงจนแม็กพ้นทางก่อนปิดประตูใส่หน้า ระหว่างที่ลินินกำลังอารมณ์ค้างมาจากแม็กเทวีโทรมาหาเธอลังเลก่อนรับสายน่าจะให้สิโรจน์เขาเข้าไปขอขมาลินินเขาสำนึกผิดมากมายเขาเสียใจแทบจะฆ่าตัวตายก็ตามสบายนะคะถ้าเขาอยากฆ่าตัวตายลินินขออโหสิให้ขอวางสายก่อนนะคะลินินกำลังคิดจะโทรหาผู้ชายคนไหนไปหาเรื่องสนุกกันลินินพูดไปตามอารมณ์โกรธแม็กไม่ได้ตั้งใจให้เป็นอย่างที่พูดแล้ววางสายไป ศิโรจน์ได้ยินเต็มสองหูถึงกับร้องไห้ฟูมฟาย เทวีต้องปลอบให้ใจเย็นๆ เธอแค่ยั่วเขาเล่น อย่าได้คิดทำแบบนั้นเด็ดขาด แล้วขอร้องให้เขาหยุดร้องไห้ได้แล้ว ตนประสาทจะเสีย ไหนจะต้องพาเขาหนีทินภัทร นี่เขายังจะมางอแงอีก ถ้าเขาไม่ใช่ลูกคงโดนไล่ตะเพิดไปแล้ว แม่ใจร้าย ผมทำตามที่แม่สอน แม่ชี้แนะทุกอย่าง แม่ไม่เคยสอนให้ผมคิดเองเป็น และผมผิดตรงไหน ดี ผมจะไปตาย เพราะง้อคนที่ผมรักไม่สำเร็จ ศิโรจน์น้อยใจวิ่งหนีออกจากบ้านไม่สนใจเสียงเรียกของแม่ที่ให้กลับมาก่อน เทวีอดเดินไปชะโงกดูที่หน้าต่างไม่ได้ เห็นเขาขึ้นรถขับออกไปตามอารมณ์ที่พลุ่งพล่าน ภาพที่ธินภัทรมองมาตอนที่แม็กจับมือเธออยู่หน้าห้องพักทำให้รินินไม่สบายใจ ตัดสินใจโทรหาเขา เสนอตัวจะพาไปเที่ยวล้างหนี้ชีวิตครั้งที่สองที่เขาช่วยเธอไว้เดี๋ยวนี้เลย เขาแจ้งว่าตนเองเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้ว เธอขอให้เขาวกรถกลับมารับเธอข้างๆโรงแรมจะได้ขึ้นรถเขาไป ธินภัทรว่าตนเองไม่ใช่รถหรู มันราคาถูกแถมสกปรกอีกต่างหาก เธอไม่สนใจยืนยันจะนั่งรถของเขา ก็ตามใจ อีกสิบห้านาทีเจอกัน ธินภัทรไม่ได้วกรถกลับไปยังโรงแรมทันที แต่แวะปั๊มน้ำมันแถวนั้น จ้างเด็กปั๊มห้าร้อยบาท เอาขยะแห้งในถังขยะมาเทใส่รถให้เละทั้งคัน แม้จะเห็นว่าแปลกๆ แต่เด็กปั๊มยินดีจัดให้ ขณะที่ธินภัทรวางแผนกลั่นแกล้งลินิน ศิโรจน์สวมแว่นดำหอบดอกไม้ช่อใหญ่บุกมาที่โรงแรม หวังมาขอโทษลินินด้วยตนเอง เห็นเป้าหมายกำลังเดินออกมา เขาถลาไปหาแต่เสี่ยบรรทูลโผล่พรวดมาตัดหน้าเสียก่อน ศิโรจน์ไม่สนใจพยายามจะมอบดอกไม้ให้เธอ แต่เธอทำเหมือนเขาเป็นอากาศธาตุ ไม่ทักไม่ทายเดินผ่านหน้าเขาไปหาเสี่ยบรรทูล ชวนให้ไปกันได้แล้ว เขารีบวิ่งไปดักหน้ายื่นดอกไม้ให้ เธอยืนเฉยไม่รับ นึกว่าไปฆ่าตัวตายแล้ว พูดจบรินินคล้องแขนเสี่ยบรรทูลเดินจากไป ศิโรจน์จะตามไปขวางอีก แต่แม็กดักทางไว้ไม่ให้ตาม ไล่ให้กลับไป เห็นอยู่แล้วว่ารินินไม่ได้สนใจเขา ศิโรจน์ไม่ยอมกลับจะรอเธอที่นี่ แม็กรำคาญเรียกรปภของโรงแรมมาจัดการ ศิโรจน์ไม่ยอมง่ายๆ เตะต่อยไม่ให้ใครเข้าใกล้ รปภซึ่งคนมากมายล้อมกรอบเขาไว้เตรียมจะลากตัวออกไป เทวีพรวดมาขวางสั่งให้ปล่อยลูกชายของตน มาก็ดีแล้วช่วยพากันกลับไปสงบสติอารมณ์ด้วย ที่นี่โรงแรมชั้นดีไม่ต้อนรับสุนัขวิปลาสชะเง้อมองเครื่องบิน ทำไมถึงโง่นักกลับเดี๋ยวนี้ เทวีเอ็ดลูกชายก่อนลากตัวออกไป